เลย ทันทันทันสวัสดีค่ะ วันนี้พาเพื่อนๆนะคะ เข้ามาชมการกินอาหารเช้าของโรงแรมนะคะ Morning Food Breakfast นะคะ ก็จะมีผลไม้ด้วยค่ะเพื่อนๆค่ะ ผลไม้อันนี้ลูกสาวคนสวยนะคะ นะคะ นะคะ ก็จะมีสลัดด้านหน้ามีสลัด แล้วก็ให้เลือกซอสนะคะ อันนี้เป็นซอสสลัด แล้วก็สองอันนี้ก็คือเป็นแยมนะคะ แยม ขนมปังก็มีครัวซองนะคะ
Hier kann man Croissant auch durchlaufen. Frag sie mal dort.
Ja, kann machen.
Ich sehe, das sind hier hinten stehen geblieben.
น้องคะไอ้ครัวซองเราใส่ข้างในได้ไหมคะ อันนี้เครื่องอุ่นนะคะ
Ja.
ครัวซองนะคะ
Selina, willst du auch?
เครื่องอุ่นครัวซองแล้วก็ใส่ลงไปค่ะ
Ha?
พอได้สักพักหนึ่งเขาจะหมุนตามรอบของเขาแล้วก็ร่วงลงมาให้เรารับนะคะ
Okay.
เห็นไหมคะ ทันสมัยมากเมื่อก่อนฝั่งนู้นไม่มี แต่เดี๋ยวนี้โรงแรมใหม่แล้วนะคะ ไปดูอีกรอบค่ะ อีก ที่หนึ่งก็เป็นด้านอาหารนะคะเพื่อน นะคะ เดี๋ยวเราไปเริ่มมาจากตรงหัวนู้นเลยนะคะ ก็จะเป็นข้าวนะคะ ไปดูกันก่อนเลยค่ะ ขออนุญาตนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นถาด รางถ้วยจานแล้วก็นี่ค่ะนะคะ ก็จะมีแฮมมีฮอทดอกนะคะไข่ดาวเพื่อนๆอาจสามารถถ้าอยาก ได้ไข่กวนหรือว่าไข่ลวกก็สั่งต่างหากได้นะคะ เขาก็จะทำให้นะคะ ก็ข้าวเปล่าข้าวผัดนะคะเพื่อนๆค่ะข้าวเปล่าแล้วก็ข้าวผัดนะคะ เดี๋ยวเราจะไปต่อเลยจ้านะคะ อันนี้เป็นอาหารไทยนะคะ อาหารไทยก็จะมีนี่นะคะนะคะน่าทานมากเลย นะคะ นี่มีผักด้วยพะแนงนะคะ อันนั้นเป็นผัดหมี่ซั่วนะคะ นะ อันนี้ก็ผัด หัวผักกาดเค็มนะคะ แล้วก็มีเครื่องเคียงนะคะ นี่สำหรับผู้ที่ทานข้าวต้มนะเพื่อนๆก็มีค่ะ นี่โอ้สองถ้วยเลยค่ะสองถังเลยค่ะ โจ๊กนะคะ เป็นโจ๊กนะคะ นี่ค่ะนะคะ โอเคค่ะเพื่อนๆค่ะวันนี้ขออนุญาตไปนั่งที่โต๊ะแล้วนะคะ มาแล้วค่ะแม่ตุ๊กก็ตักมาเท่านี้ก่อนนะคะ ทานเท่านี้ก่อนไม่พอเดี๋ยวค่อยลุกไปตักได้ค่ะ ก็จะมีของลูกของแม่แล้วก็นั่นของสามีนะคะนู่นเลยค่ะฝรั่งเต็มๆค่ะ ส่วนแม่ก็จะเป็นไทย <laughs> โอเคเพื่อนๆค่ะขอบคุณนะคะ มารับประทานกันค่ะ